นั่งนะคะ ชีตันนั่งลง นั่งให้มันได้ 5 วิสิอะ นั่งรวมกันเป็น 5 วิ โอเค เนี่ยไส้กรอกเนี่ยจะให้คนละสามท่อน คนละ หยุด <laughs> 5 วิ 5 วิเองลูก อ่ะ นั่งนี่ เอาใหม่นะ นั่งลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เอา ชิตัน เอ้ย คาปูก่อนดีกว่า คาปูนิ่งสุด อันนี้นี่สองชิ้น อ่ะ ชิตันสองชิ้น Enjoy eating อย่าแย่งกันนะ ของใครของมันนะ แค่นั้นพอ คิดถึงแม่ไหม คิดถึงแม่ไหมจ๊ะ คิดถึงแม่ไหม โอ้ แม่ไม่ได้กลับบ้านตั้งกี่วัน จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ 4 วัน ฮะ ตั้ง 4 วัน ไม่ได้เจอกันตั้ง 4 วันเนี่ย โอ้ย สาวแม่ ดูดิ คนสวยของแม่ คาปูครับ โอ้ย ชุดหล่อของแม่ ชุดหล่อครับ ชุดหล่อครับ โอ้ ก็เจ้าจุ๋ยอีกคนนึง เจ้าจุ๋ยอีกคนนึง โอ้ย โอ้ เหม็นจังเลย เหม็นจังเลย โอ้ ไม่ได้อาบน้ำกี่วันแล้ว ไม่ได้อาบน้ำกี่วันนะครับ นั่งลงสิครับ ยืนค้ำหัวแม่ทำไมครับ นั่งครับ คาปู นั่ง อ้วน เก่งมาก โอ้ย เหม็นปาก <laughs> เออ เหม็นปาก <laughs> เหม็นปาก จะกระโดดทำไม แม่บอกให้นั่งไง ม้วน อ้วน โอ้ย ชิตัน ก็เนี่ย ก็นั่งใครนั่งมันเนี่ย จะได้ไม่ต้องมีใครได้ดีกว่ากัน นั่งลง อ้วน นั่ง ไม่ต้องมากระโดดใส่หน้าแม่เลย นั่งลง อ้วน ใครรู้ตัวว่าอ้วนนั่งลง นั่งลง อ้วนเอ้ย ไอ้นี่ก็ได้ ไม่นั่ง ไม่นั่งเสนอหน้านี่ บ่ยอมแพ้ไผ บ่ให้ผู้ใดเข้ามาใกล้แม่เลย หยุด ไม่ หิวข้าวหรือยัง ตอนนี้ 6 โมง อุ๊ย เสียงอะไร แม่ซื้ออาหารมา อุ๊ย รถใครเป็นอะไร เดี๋ยวแม่จะเอาอาหารให้กินนะ ดูดิ ดมปากกัน ดมปาก <laughs> ปากมันโคตรเหม็นเลยเน่ๆ <laughs> พี่คาปูเนี่ยปากเหม็น ไอ้ปากเหม็น เนี่ยเห็นไหม ไม่ไหวอ่ะ